มาหัดอ่านออกเสียงภาษาไทยให้ถูกต้องไปกับพี่บัวกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงคำที่มีตัวการันต์ตอนที่ 9 ค่ะ อาจารย์ อภิรมย์ กาบ กุสุมาลย์ เถาวัลย์ เจดีย์ ทรัพย์ ซื่อสัตย์ ทัศนีย์ ทิพย์ ภาค บัณฑิต ปราโมทย์ อินทรีย์ ปี่พาทย์ ไปรษณีย์ หากถูกใจเนื้อหาในคลิปนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บัวได้นะคะ